แต่ลำพังตัวมึงเองอ่ะเงินยังไม่พอใช้เลย กูไปหายืมของกูเองแหละ ขอบใจมากนะฟิล์ม
โอ้ เสียทรงหมดเลยเว้ยผม แม่ เฮ้ยต้นโหมาแต่เช้าเลยนะมึง
เออเดี๋ยววะวันนี้เขาไม่อบรมด้วยเอ็งลืมแล้วหรือไง
เออว่ะวันนี้มีอบรมพนักงานขับรถเรื่องการขับขี่และกฎจราจรนี่ว่ะ โอ้โหลืมเลยเฮ้ยไปกินข้าวก่อนเถอะ
เฮ้ยไม่ทันแล้วเราสายแล้วไปเข้าลงมาเถอะ
โอ้โหหิวข้าว
โอ้ยเดี๋ยวให้ออกมากิน
โอ้โหแป๊บเดียวก็ไม่ได้เหรอ
โอ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวกินของเบรกไง เดี๋ยวขอตัวคุยโทรศัพท์ก่อนนะ
ไปไป
ฮัลโหลครับแม่ว่าไงครับ ฮะ น้องไม่สบายต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลเหรอครับ ครับแม่ ยังไงแม่พาน้องไปโรงพยาบาลก่อนเลยครับแล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าแม่โทรบอกต้นด้วยนะครับ ครับเอ่อต้นขอตัวทำงานก่อนนะครับ
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะมีอะไรเปล่า ออกไปคุยโทรศัพท์โคตรนานเลยนะเว้ย
ไม่มีอะไรหรอกแม่ที่บ้านโทรมาถามไถ่ปกติแหละ
เออไม่มีอะไรก็ดีนะ แต่กูมีว่ะ
อะไรวะ
หิวข้าวชิบหาย ไส้กูจะขาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวอบรมเสร็จแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่า
กูนึกว่าเรื่องอะไร
เดี๋ยวเสร็จอบรมแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่า
กูก็นึกว่าเรื่องอะไร ได้สิอบรมเสร็จจะไปหาอะไรกินกันแต่มึงเลี้ยงกูเหมือนเดิมนะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพื่อนสบายมาก
เข้าใจไหม
อ้าวมาแล้วครับคุณต้นนี่อ้าวเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน มื้อนี้ผมเลี้ยงคุณเองครับคุณต้น นี่เลย
ขอบใจมากนะเพื่อน
กะเพราหมูกรอบ สบายมากเรื่องแค่นี้ เรื่องเล็กๆว่ะเพื่อนเลิฟ โหว่าแต่เมื่อกี้นะ หิวข้าวชิบหาย เกือบหลับแต่กลับมาได้เฉยเลยว่ะ
เออตอนนี้ก็ได้กินข้าวนี่เลิกบ่นได้แล้วเรื่องการอบรมอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีกับพนักงานทุกคนนั่นแหละเพราะเราจะได้นำไปใช้ในสายชีพสายงานของเราไง
มึงนี่พูดถูกนะเนี่ย แหมเก่งจริงเลยถูกต้องนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะเว้ยมึงกินก่อนเลย
โอเค เซฟ เรียบร้อย เอ้ยต้น เอ้ยเพื่อน กูว่านะเดี๋ยววันนี้เราเลิกงานแล้วเราไปหาอะไรกินที่มันชุ่มคอหน่อยดีกว่า สีหน้ามึงเครียดๆนะเป็นไรเปล่าวะ
ไม่ไปอ่ะมึงไปเลยกูต้องรีบกลับบ้านว่ะ
เฮ้ยไปสักแป๊บไม่ได้วะฮะแป๊บเดียวเอง ฮะ อะไรวะ
ฮัลโหลครับแม่ น้องปลอดภัยแล้วเหรอครับ ค่อยยังชั่วหน่อย ฮะ อันนี้ครับค่ารักษาเป็นหมื่นเลยเหรอครับ ฮัลโหลครับแม่ ตอนนี้ต้นยังไม่มีตังค์เลยครับ เงินเดือนก็ยังไม่ออก เดี๋ยวต้นจะรีบหาให้นะครับ เอ้า ฟิล์มมาเลยเมื่อไหร่วะ
เออกูมานานแล้ว นานจนได้ยินทุกอย่างที่มึงพูดเลยแหละ
ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวต้น ทำไมมึงมีอะไรมึงไม่บอกกูวะ ทำไมมึงต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวด้วยเนี่ย ฮะ น้องมึงไม่สบายอยู่ทำไมมึงไม่บอกกู นี่มึงยังเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่ปะ
เออกูรู้ แล้วไม่รู้ทำยังไงวะเงินเดือนกูยังไม่ออกถึงเงินเดือนออกก็ยังไม่พอค่ารักษาพยาบาลเลยมึงเรียกกูทำไง
ไอ้ต้น มึงยังมีกูอยู่ไง กูที่เป็นเพื่อนรักมึงอ่ะ อย่างน้อยๆอ่ะ กูก็ช่วยเหลือมึงได้ไม่มากก็น้อยหรอวะ
กูขอบใจมากเลยเพื่อน แต่ลำพังตัวมึงเองอ่ะเงินยังไม่พอใช้เลย กูไปหายืมของกูเองแหละ ขอบใจมากนะฟิล์ม
ไอ้ต้นไอ้ต้น ไอ้ต้น เฮ้ยต้นเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรฟิล์มกูรีบแม่กับน้องกูอยู่โรงพยาบาล
เออกูรู้ว่ามึงรีบไปหาแม่หาน้องมึงอะ แต่ กูขออะไรมึงอย่างได้ป่าวะ
อะไรวะ
อ่ะนี่เงิน มันเป็นเงินส่วนตัวกูเองแหละ กูแอบเมียกูเอาไว้ กูอยากให้มึงเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลน้องมึงนะ
เออกูขอบใจมึงมากเลยเว้ยแต่เงินมึงอ่ะมึงก็ต้องใช้มึงเอาเก็บไว้เถอะ
เฮ้ยต้น มึงฟังกูนะ มึงคือเพื่อนรักกู น้องมึงก็เหมือนน้องกู ถ้ากูไม่ช่วยคนที่กูรักแล้วกูเป็นห่วงกูจะไปช่วยใครวะ มึงฟังกูดีๆนะต้น มึงเป็นเพื่อนรักกู คำว่าเพื่อนรักอ่ะ มันเป็นแล้วอ่ะ มันต้องเป็นไปตลอดเว้ย เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนไง
เออ ขอบใจมากๆเลยเว้ยเพื่อน เป็นเพื่อนกันจะต้องไม่ทิ้งกันไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์ ไอ้ฟิล์มมึงไม่เคยทิ้งกูเลยจริงๆป่ะ ขอบใจมากนะเว้ย
เออ ไม่เป็นไรเพื่อน มีอะไรบอกกันดีวะกูพร้อมช่วยมึงเสมอแหละ
ขอบใจมึงจริงๆฟิล์ม
สบายมากเพื่อนเอ้ย
ขอบใจจริงๆนะฟิล์ม
สบายมาก
ฟิล์มไม่เคยทิ้งกูเลยว่ะ